สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลิเล่านิทาน วันนี้นำเสนอนิทานเรื่อง วาสนาสาวบ้านนา เขาว่ากันว่า คนเรานั้นแข่งเรือแข่งพาย แข่งกันได้ แต่หากแข่งบุญแข่งวาสนานั้น แข่งกันไม่ได้จริงๆ อย่างเช่น เรื่องราวของสาวบ้านนอกคนหนึ่ง เธอนั้นมีชื่อว่า รำพึง หญิงสาวชาวบ้านที่เกิดมาในฐานะที่ยากจนมาก รำพึงเป็นพี่สาวคนโต เธอมีน้องๆอีกสามคน ซึ่งเป็นวัยกำลังกินกำลังนอน นั่นจึงเป็นเหตุผลให้ นางรำพาและนายเรือง พ่อกับแม่ของเธอนั้น คิดจะส่งรำพึงลูกสาวคนโต ไปเป็นคนรับใช้บ้านคุณนายระเบียบ ซึ่งเป็นคนที่ร่ำรวยมากในละแวกนั้น เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีนี ทั้งสองคนจะส่งลูกสาวไปเป็นคนรับใช้ บ้านคุณนายระเบียบ เพื่อจะได้เอาค่าแรงของลูกสาว ซึ่งเป็นเงินเดือนมาจุนเจือครอบครัว ในเย็นของวันหนึ่ง หลังจากที่กินข้าวเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว และลูกๆทุกคนก็ได้พากันเข้านอน เป็นที่เรียบร้อย สองผัวเมีย ที่กำลังนอนคุยกันถึงเรื่องความยากลำบาก ในขณะที่รำพึง ลูกสาวคนโต ที่นอนอยู่อีกฝั่ง ซึ่งมีเพียงไม้ไผ่สาน เพื่อนำมากั้นเป็นฝาผนังเพียงเท่านั้น เสียงของพ่อและแม่ที่คุยกันผ่านฝากั้น ได้ดังเข้ามาถึงในมุ้ง รำพาเอ้ย ข้าเองก็ทำใจไม่ได้ ที่จะให้นางรำพึงมันไปเป็นคนรับใช้ บ้านของคุณนายระเบียบ เขาว่ากันว่าคุณนายระเบียบ แก่ทั้งขี้เหนียว ทั้งจู้จี้ขี้บน และยังใช้งานคนงานหนัก จนคนงานแห่พากันลาออกเป็นขโยง นี่คุณนายแกก็มาวนเวียน จะมาชักชวน นางรำพึง ลูกสาวของเราไปเป็นคนรับใช้ที่บ้านของเขา เอ็งคิด หรือว่าเห็นว่าอย่างไรล่ะ แม่รำพา รำพาผู้เป็นแม่ได้แต่ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนที่จะตอบ นายเรืองผัวไปว่า เฮ้ย พี่เรืองเอ้ย ฉันเองก็ทุกข์ใจอยู่ไม่น้อย ฉันก็ทุกข์ใจไม่น้อยไปกว่าพี่นักหรอก ฉันทั้งสงสาร แล้วก็เป็นห่วงลูกมาก แล้วอีกอย่างนางรำพึงเองก็อายุยังน้อย ฉันเองก็อดเป็นห่วงมันไม่ได้ แต่ถ้าส่งนางรำพึงไป คุณนายเธอก็จะให้เงินเดือนเรานะ แม่รำพา ผู้เป็นผัวได้พูดขึ้น แล้วเราก็คงจะดีกว่านี้ นี่ข้าวสารก็จะหมดแล้ว ไอ้จ้อยกับไอ้เจิด สองแฝดลูกของเราก็มาไม่สบายเอาตอนนี้ เงินค่ายา ค่าหมอก็ไม่มี กุ้มใจแท้แม่รำพาเอ้ย รำพึงที่นอนฟังพ่อกับแม่คุยกัน ก็เกิดความสงสารพ่อกับแม่ของตนเอง เธอน้ำตาไหลรินออกมา แล้วเธอก็ยังเป็นห่วงน้องๆ ที่กำลังกินกำลังนอน อีกอย่างสองแฝดก็กำลังไม่สบายอยู่ด้วย เมื่อได้ฟังดังนั้น รำพึงจึงตั้งใจเอาไว้ว่า จะไปขอเป็นคนรับใช้ ทำงานบ้านให้กับคุณนายระเบียบ เมื่อสิ้นเสียงของพ่อกับแม่ที่คุยกันลง หญิงสาวจึงได้ลุกขึ้นแล้วดึงผ้าห่มผืนบางๆ มาห่มให้กับน้องสาวอีกคนที่ถัดจากเธอ ก่อนที่เธอนั้นจะล้มตัวลงนอนและพยายามข่มตาให้หลับลง ทั้งๆที่ในหัวสมองนั้น ได้ยินแต่เสียงพ่อกับแม่ที่ตัดพ้อถึงความยากจนและความยากลำบาก จนหลายชั่วโมงผ่านไป เสียงไก่ขันก็ได้ดังระงมขึ้น คนบ้านใกล้เรือนเคียง ต่างพากันลุกขึ้นมาก่อไฟ เพื่อนึ่งข้าวและหุงหาอาหาร รวมไปถึงรำพึงเอง เธอจึงได้รีบลุกขึ้นจากที่นอน เพื่อมาช่วยพ่อกับแม่หุงหาอาหารและดูแลน้องๆ รำพึงนั่งหน้าเตา ในใจก็ครุ่นคิด อาหารเช้าของวันนี้ก็คงจะไม่พ้น ผักต้มผักลวกข้างรั้ว ที่รำพาผู้เป็นแม่นั้นไปเก็บมา พร้อมกับปลาป่นเพียงตัวเดียว แต่ต้องกินให้อิ่มกันทั้งบ้าน แล้วน้องๆอีกล่ะ สองแฝดที่กำลังนอนป่วยอยู่ เอานี่รำพึง เอาผักไปลวกนะลูกนะ นี่ปลาพ่อได้มาตัวหนึ่ง วันนี้ไม่มีปลามาติดเบ็ดเลย เห็นทีพ่อจะต้องย้ายที่ใส่เบ็ด ไปใส่ที่อื่นเสียแล้ว ว่าแล้วนายเรืองพ่อนั้นจึงได้ยื่นปลาช่อน ตัวขนาดเท่ากล้วยน้ำว้าให้กับรำพึง ลูกสาวคนโต รำพึงรับปลามา เธอได้รีบจัดการทำอาหารเช้า ส่วนรำพาผู้เป็นแม่ ก็ได้รีบรุดไปดูลูกน้อยฝาแฝดที่กำลังนอนป่วยอยู่ ไม่นานกับข้าวก็ได้ถูกยกใส่สำรับแล้วนำมาวางที่กลางบ้าน ซึ่งในสำรับนั้นก็จะมีข้าวสวยไม่กี่จาน ผักต้มและปลาป่น ทุกคนจึงได้มานั่งล้อมวงกินข้าวเช้าพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่รำพึงกลับกินข้าวเพียงไม่กี่คำ อ้าว รำพึงเอ็งอิ่มแล้วหรือ รำพึงเองที่มองเห็นอาหารในสำรับนั้นมีไม่มากนัก ตัวเองจึงแกล้งบอกว่าอิ่มแล้ว แล้วยอมอดเพื่อให้พ่อกับแม่และน้องๆได้กินอิ่ม เพราะเธอรู้ดีว่า ข้าวที่หุงนี้นั้นเป็นข้าวสารก้นหม้อที่ทั้งบ้านมีเหลืออยู่ ฉันอิ่มแล้วจ้ะแม่จ๋า ฉันอิ่มแล้วจ้ะพ่อ เธอตอบก่อนที่จะบอกกับพ่อและแม่เธอไปว่า พ่อจ๋าแม่จ๋า ฉันอยากจะไปทำงานที่บ้านของคุณนายนะจ๊ะ นายเรืองวางจานข้าวในมือลง ก่อนที่จะถามลูกสาวไปว่า เอ็งแน่ใจแล้วหรือนางรำพึง รำพึงจึงตอบว่า ฉันแน่ใจจ้ะพ่อ ฉันไม่ต้องเรียนหนังสือก็ได้จ้ะ ฉันอยากจะช่วยพ่อกับแม่นะจ๊ะ เมื่อได้ยินดังนั้นแล้ว ทั้งนายเรืองและรำพา พ่อแม่ก็ดีใจมาก ที่ลูกสาวยอมสมัครใจไปทำงานที่บ้านของคุณนายระเบียบด้วยตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว สองคนผัวเมียผู้เป็นพ่อและแม่ไม่รอช้า รีบส่งข่าวไปบอกให้คุณนายระเบียบรู้ได้ในทันที คุณนายระเบียบเองก็เช่นกัน เมื่อรู้ข่าวก็รีบ มารับตัวของรำพึง เพราะว่าคุณนายระเบียบที่กำลังต้องการคนงาน จึงได้รีบมารับรำพึงในทันที ฉันไปก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋า หญิงสาวได้รำลาทุกคนในบ้าน ก่อนที่จะเดินตามคุณนายระเบียบขึ้นรถไป เมื่อมาถึงบ้านของคุณนายระเบียบ คุณนายจึงสั่งให้คนมาพาตัวรำพึงไปดูสถานที่ต่างๆและสอนงาน รำพึงเองก็ไม่ได้ตัดติดขัดอะไร รำพึงเรียนรู้งานทุกอย่างจนรู้ว่าตัวเองจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง รำพึงที่ตั้งใจทำงานเพื่อพ่อแม่และน้องๆของเธอ เธอทำงานบ้านทุกอย่างโดยไม่ปริปากบ่นสักคำ ถึงแม้ว่างานจะหนักสักแค่ไหน จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายปี รำพึงยังคงทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้านของคุณนายระเบียบ โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงินเดือน คุณนายได้นำเงินทั้งหมด ส่งไปให้กับนายเรืองกับนางรำพาพ่อกับแม่ของเธอแทน รำพึงเองไม่เคยได้จับเงินเลย แต่รำพึงก็พอใจมาก เพียงแค่น้องๆ และพ่อกับแม่ของเธอได้กินอิ่ม นอนหลับสบาย เพียงเท่านี้เธอก็ดีใจมากแล้ว ส่วนทางด้านของคุณนายระเบียบเอง เมื่อเห็นว่ารำพึงนั้นเป็นคนขยันก็เกิดความเอ็นดู อีกทั้งเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย รำพึงเองก็ได้มานอนเฝ้าไข้ และเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับคุณนายระเบียบ และวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ในขณะที่คุณนายระเบียบกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียงนอน อันกว้างใหญ่ คนรับใช้อย่างรำพึง ที่คุณนายได้พามาเป็นคนรับใช้เมื่อหลายปีก่อน บัดนี้รำพึงนั้นได้เติบโตเป็นสาวสวยสะพรั่ง ถึงแม้ว่าเธอจะสวมใส่เสื้อผ้าที่แสนธรรมดา ราคาไม่ได้แพงอะไร แต่ใบหน้าอันหมดจดและผิวพรรณที่ขาวและใสสะอาดของเธอ จึงทำให้ผู้ที่พบเห็น อดที่จะเอ็นดูและชื่นชมเธอไม่ได้ รวมไปถึงหนุ่มๆ ที่ต่างพากันมองและชื่นชม เอ็นดูเธอ คุณนายเจ้าคะ ทานข้าวต้มสักหน่อยนะเจ้าคะ ทานแล้วคุณนายจะได้ทานยา คุณนายระเบียบที่นอนหายใจไม่ทั่วท้องสักเท่าไหร่ ได้จ้องมองรำพึงอย่างพินิจพิจารณาว่า เด็กสาวคนนี้ช่างเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณคนเสียจริง ขนาดนอนเฝ้าไข้เธอทั้งคืน แล้วยังตื่นลุกมาทำงานแต่เช้า มิหนำซ้ำ เงินเดือนก็ไม่เคยได้จับเลยแม้แต่บาทเดียว ขอบใจนะแม่รำพึง หญิงสาวจึงได้ป้อนข้าวและป้อนยาตามให้กับคุณนายอย่างระมัดระวังที่สุด ทำให้คุณทองทาลูกชายเพียงคนเดียว ที่ไปร่ำเรียนที่เมืองนอกเมืองนาเมื่อหลายปีก่อน เมื่อเรียนจบแล้ว จึงได้รีบกลับมา เพื่อมาดูแลกิจการที่บ้าน และมาดูแลคุณนายระเบียบ มารดาที่กำลังป่วยอยู่ในขณะนี้ คุณทองทาเดินเข้ามาในห้องเงียบๆ ก็ได้เห็นรำพึงปฏิบัติและดูแลคุณนายระเบียบแม่ของตัวเองก็รู้สึกดีและชื่นชมรำพึง หญิงสาวชาวบ้านที่มีจิตใจดี กตัญญูรู้คุณ อีกทั้งยังขยันทำงานบ้านอีกด้วย จึงทำให้คุณชายทองทาหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็น เสียงฝีเท้าที่ชนเข้ากับขอบประตูห้อง ทำให้คุณนายกับรำพึงสาวใช้ต้องหันมามองพร้อมกัน ก่อนที่คุณนายผู้เป็นแม่นั้นได้อุทานออกมาด้วยความดีใจว่า พ่อทองทา ลูกกลับมาแล้วหรือ ชายหนุ่มไม่รอช้ารีบโผเข้ากอดคุณนายระเบียบผู้เป็นมารดาด้วยความคิดถึงและห่วงใยอย่างสุดกลั้นไม่ได้ รำพึงเมื่อเห็นดังนั้น จึงปล่อยให้ทั้งสองคนแม่ลูกได้พูดคุยกันตามภาษาแม่กับลูก แล้วเธอนั้นก็ได้แยกตัวออกจากห้องมา ด้วยความดีและความขยันของรำพึง จึงทำให้เธอเป็นที่รักของทุกคน รวมไปถึงคุณทองทา ลูกชายคนเดียวของคุณนายระเบียบด้วย คุณชายพยายามหาทางใกล้ชิดกับรำพึง รำพึงเองถึงแม้ว่าตัวเองจะหลงรักคุณชายทองทาด้วยก็เช่นกัน แต่ก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวตัวเอง จนกระทั่งคุณชายทองทา อดใจตัวเองไม่ได้ จึงได้มาสารภาพและบอกรักกับเธอ แต่รำพึงกับกลั้นใจ ฝืนหัวใจตัวเองแล้วตอบไปว่า รำพึงไม่อาจรักคุณชายได้หรอกนะเจ้าคะ เราสองคนนั้นต่างกันมาก รำพึงเกิดมาต่ำต้อยด้อยค่านัก คงไม่มีบุญวาสนา ส่วนคุณชายก็อยู่สูงเกินเอื้อมเจ้าค่ะ หญิงสาวพูดจบก็ได้เดินหนีไป คุณชายรู้สึกเสียใจมากที่รำพึงนั้นปฏิเสธตน จนหลายวันผ่านไป รำพึงที่ไม่อาจทนเห็น คุณชายแล้วทนต่อความรู้สึกตัวเองไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจลาออกและหนีกลับมาบ้าน ทำให้คุณชายและคุณนายระเบียบ รู้สึกเสียใจมาก เพราะคุณนายระเบียบเองก็ต้องการให้ลูกชายแต่งงานกับรำพึง เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว คุณนายระเบียบจึงได้จัดการ เตรียมสินสอดและยกขันหมากไปสู่ขอรำพึงด้วยตนเอง คุณนายระเบียบ ยกขันหมากไปสู่ขอรำพึงกับนายเรืองและนางรำพา พ่อกับแม่ของเธอถึงที่บ้าน เมื่อขบวนขันหมากมาถึงหน้าบ้าน ทุกคนต่างพากันตกใจ ไม่คาดคิดว่าคุณนายระเบียบ จะยอมยกขันหมากมาสู่ขอ สาวชาวบ้านจนๆอย่างรำพึง ทำให้รำพึง ที่รักคุณชายทองทาอยู่แล้ว จึงได้ตอบตกลง เมื่อทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี คุณนายระเบียบจึงได้ให้ค่าสินสอดกับพ่อและแม่ของรำพึง ซึ่งเป็นเงินสดและทองคำจำนวนมาก ทำให้รำพึงมีความสุขมาก หลังจากที่แต่งงานกันแล้ว รำพึงจึงได้ขอให้คุณชายทองทา มาสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับพ่อและแม่ และส่งเสียน้องๆ ให้ได้ร่ำเรียนหนังสือสูงๆ ซึ่งสามีก็ยินดีมาก เพราะว่าคุณชายนั้นรักรำพึงมาก จึงทำให้รำพึงมีความสุขมาก เธอได้กลายเป็นเจ้าของบ้าน รำพึงดูแลคุณนายระเบียบ ผู้เป็นแม่ของสามี และเมื่อมีโอกาสเธอก็จะกลับมาดูแลพ่อแม่ของเธอด้วยเช่นกัน เธอจะกลับมาดูแลพ่อกับแม่ของเธอ แล้วมาเยี่ยมน้องๆทุกครั้งที่มีโอกาส แต่ถึงแม้ว่า รำพึงนั้นจะร่ำรวยขึ้น จะมีวาสนามากขึ้น แต่เธอก็ยังคงเป็นคนดีและดูแลคนอื่น ถือว่าเป็นบุญของเธอที่ได้ทำมา ถือว่าเป็นวาสนาของสาวบ้านนา ที่มีความสุข มีทั้งเงิน แล้วมีทั้งทอง รวมไปถึง เธอยังมีลูกที่น่ารักกับคุณชายทองทาอีกด้วย จึงทำให้คุณนายระเบียบนั้นยิ่งมีความสุขมาก ที่มีหลานตัวเล็กๆ มาวิ่งเล่นที่หน้าบ้านหลังใหญ่ ทำให้ชีวิตของรำพึงมีความสุขมาก